วันนี้เมนูน้ำพริกปลาทูนะคะคั่วหอมกระเทียมพริก ต้มผัก ปลาทูย่าง ผักสดนะคะ คั่วพริกเสร็จแล้วทำการตำนะคะ ตำให้ละเอียดก็ใส่ปลาทูลงไปตำตำปรุงรสโดยมะนาวน้ำปลาร้าผงนัวน้ำปลาแค่นั้นแหละ เนาะ แล้วก็ใส่ปลาทูลงไปนะคะ นี่ ปรุงรสยายอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ น้ำปลาร้าน้ำปลา ผงนัว มะนาว เพื่อนๆ น้ำพริกปลาทู เสร็จเรียบร้อยจ้า อยู่เมืองนอกได้กินอย่างนี้ก็โอ้โหเพื่อนๆเอ้ย สุดยอดแล้ว ไปกินกัน น้ำผลไม้ปั่นนะคะ